ค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ เจ้าส้มกับแม่ อ่า แม่เฟื่องนะคะ มา ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงนะคะ ถึงมานอนแบบหันหน้าเข้าหากัน วันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้มีฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แม่นุกไม่ ไม่มีกระจิกกระใจทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ส้มมา ตอนที่สีส้มมาเนี่ย ตอนเนี้ยที่ถ่ายคลิปอยู่ ตอนกลางคืนตอนเนี้ย สีเทาไม่เห็นมานะคะ สีเทาไม่เห็นมา อ่า แล้วก็ตอนเนี้ย หนู หนูดีอ่ะ ออกไปเล่นตั้งแต่เมื่อคืน ปล่อยให้ไปขับถ่าย แล้วก็ไม่เข้ามาบ้านเลย จนตอนนี้ สิบโมงจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ยังไม่เห็นหนูดีเข้ามาเลย ว่าใจคอไม่ดีเลยค่ะ ปกติเขาจะมาบ้านแล้วนะคะ เดินหาแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้พอฝนหยุดก็ไปเดินหา ก็ไม่เห็นเลยนะคะ เป็นใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ค่ะ กลัว กลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายอะไรนะคะ ปกติก็เขาก็ออกไปแล้วเขาก็เข้ามาไม่มีอะไรนะคะ แต่วันนี้พอช่วง ช่วงเช้าฝนมันก็ตกตอนประมาณตีห้า ตีห้าครึ่งอ่ะ ฝนก็ตกลงมาลมฝนฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็ สีเทา สีเทาไม่มาไม่เห็นนะคะ เจ้าสีเทา แต่ว่าสีส้มเนี่ยยังอยู่นะคะ ยังอยู่ นี่นุกถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อ เมื่อ เมื่อคืนนี่สีส้มก็ยังอยู่นะคะ เขาอยู่บนหลังคาห้องน้ำหลังบ้านนะคะ แล้วสีเทาไม่ ไม่เห็นเลยค่ะ เมื่อเช้าสีเทาก็ยังอยู่ เออ สีส้ม เมื่อเช้าสีส้มเขาก็ยังอยู่บนหลังคา แม่เรียกตอนฝนหยุดเขาก็ยังลงมานะคะ ตอนนี้ใจไม่ดีเลยค่ะ บอกตรงว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไม่อยากทำคลิปเลย ไม่มีกระจิตกระใจเลย รอ รอ รอหนูดีนะคะ หนูดี หนูดีเขาจะเป็น เป็นอะไรที่ไม่เก่งเหมือนคนอื่น ไม่เก่งเหมือนตัวอื่นนะคะ อย่างหนูดำ หนูดา เขาเก่งนะคะ อันนี้นุกถ่ายคลิปไว้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ คิดถึงหนูดีค่ะ หนูดียังไม่กลับมาเลย ตอนนี้ฝนก็หยุด เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีบรรยากาศ เอ่อ ช่วงเช้าที่นุกถ่ายนะคะ เขาไม่มาบ้านเลยค่ะ เป็นกังวลอยู่ค่ะตอนนี้ สีเทาแล้วก็หนูดีนะคะ ไม่เห็นเขามาเลย ออกไปตามหาเขาแล้วนะคะ รอบหนึ่งทางทุ่งนาน่ะ สองรอบแล้ว ก็ไม่เห็นมาเลย ปกติถ้าเขาไม่เป็นอะไรเขาจะมานะคะ เขาจะมา เขาจะมาเรียกให้เปิดประตูเพราะว่าเขาเข้าเองไม่ได้ ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ครบหมดเหลือแต่หนูดีคนเดียวนะคะ ไปเรียกยังไงก็ไม่เจอ เป็นกังวลเป็นทุกข์มากเลยค่ะตอนนี้ ไปไหนเนาะ ทุกตัวอยู่ครบหมด นอกจากสีเทาแล้วก็หนูดีค่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมาบ้านเลย มันผิดปกตินะคะทุกท่าน เพราะว่าปกติเขาจะมาแล้วค่ะ ปกติเขาจะมา มาเรียกให้นกเปิดประตูให้เขาแล้ว เขาดูผิดปกติวันนี้ นี่พี่ขาว พี่ขาวก็อยู่ข้างนอกว่าเขาเข้าออกเองได้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นใจไม่ดีเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าฝนตกค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ